นี่ครับ เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วนนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับไตรมาส 63 นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ออกแบบได้สวยงามนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟหน้ากากเงิน ลงยาจีวรนะครับ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่สวยงามนะครับนี่นะครับ ก็สามารถมาชมได้นะครับที่ร้านสอนอพระเครื่อง ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิชั้น 3 นะครับมีหลายเนื้อนะครับมีหลายรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน นครสวรรค์นะครับ ครับที่ท่านผู้ชมเห็นนี้ก็เป็นเหรียญไตรมาส 63 หลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ออกแบบได้สวยงามนะครับอันนี้ผมก็ บูชาเข้ามาสะสมนะครับที่เห็นนี่ก็จะมี เนื้อทองแดงห่วงเชื่อมนะครับแล้วก็จะมี ประเภทหน้ากากนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อเงินนะครับนี่นะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ห่วงเชื่อมนะครับนี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะมีรันเลขนะครับโดยวิธีตอกนะครับ นี่นะครับ ออกแบบได้สวยงามนะครับผิวเหรียญสวยเลยนะครับนี่นะครับ ด้านล่างก็จะเหมือนโบนะครับนี่ อยู่ด้านล่างนะครับ มีตอกโค้ดตรงนี้นะครับ ตอกเลขอยู่ตรงนี้นะครับ ลักษณะด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มีแกะคำว่าหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นี่นะครับ วัดห้วยด้วนนะครับนครสวรรค์นะครับอันนี้ด้านหลังนะครับ เนื้อเงิน เนื้อเงินก็ประมาณนี้นะครับด้านหน้านะครับ ผิวสวยงามนะครับ นี่ครับ ด้านหลังเนื้อเงินจะเป็นแบบนี้นะครับ มีแกะคำว่าหลวงพ่อพัฒน์นะ ปุญญกาโมนะครับ วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์นะครับ จะมีลานเลขอยู่ตรงขอบเหรียญนะครับด้วยเลเซอร์นะครับตรงนี้นะครับ อันนี้องค์นี้หมายเลข563นะครับ นี่นะครับจะรันเลขอยู่ตรงนี้นะครับของเนื้อเงินนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ออกแบบได้สวยงามนะครับผมชอบมากเลยครับรุ่นนี้นะ นี่นะครับ ก็สามารถมาชมองค์จริงได้ที่ ร้านสอนอพระเครื่อง ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิ ชั้น 3 นะครับมีหลายเนื้อหลายแบบนะครับของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ อันนี้ก็ประเภทหน้ากากนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟหน้ากากเงิน ลงยาจีวรนะครับ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่สวยงามนะครับ นี่นะครับ คือ ออกแบบได้ลงตัวนะครับ นี่นะครับ ราคาก็ยังจับต้องได้นะครับ ท่านที่ชอบสะสม วัตถุมงคลที่รูปแบบ แบบนี้นะครับ ก็ไม่ผิดหวังนะครับ ก็สามารถมาชมได้ที่ร้านสอนอพระเครื่อง ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิชั้น 3 นะครับ ก็มีให้ชมหลายเนื้อนะครับ รุ่นนี้นะครับ แล้วก็มีรุ่นอื่นๆอีกนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ก็ฝากติดตามชมในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ